หัวล้านนะนะหัวล้านคนนะนะ หัวล้านประกอบนะ
เทีย
ให้มันตรงๆนะลูก ตรงๆให้มันตรงๆ
เออเอาลงเอาลง
นั่นละเรียบร้อย
ได้โอ้ย
เอาอันตัวใกล้ๆเอาวะ
เออเออ
มันก็สะบัดต่อมันสะบัดได้ลูก
เอาอีกแน่จอยแล้วเอาไปใส่เลย
เอา
ต่อมันสะบัดอ่ะ
ว่าเอาตัวใกล้ๆเนี่ยนะรักนี่เอาตัวใกล้ๆ เอาตัวใกล้ๆล่ะเฮ้ยเอาตัวไกลๆเอาตัวใกล้ๆ เฮ้ยเอาตัวไกลๆเอาตัวใกล้ๆ
เอาตรงๆเด้อบ่ต้องฟ้าว
เอา สามสิบกว่าบาทเลย
เออเอาไปตรงๆเงียบไปอีกตรงๆ เอามาอีก
มันจับเวลาอยู่ชั่วโมงนาทีหนึ่งเนี่ยมันทันได้ถึงมันทันได้ถึง
เออมาอีก
มันจับเวลาอยู่ นั่นละ
โอ้ยจะแมนบอกนั่นละ เบิ้งสิเฮ็ดให้
แม่นกเอาใกล้ๆ
เบิ้งให้แม่เฮ็ดให้
เขามาขยับปนี่นี่ได้เฉย
นี่ตุ๊กตายาง
มันมีรอยเดียว
เอา
เอาสองเอาสองเอาสองเหรียญหมด
เทนะนี่เท ไม่ได้กินข้าวในวิวแท้ เดี๋ยวแม่ทำให้คอยดู
เฮ้ยตรงเร็วเดี๋ยวสาตรงเร็วเฮ้ยเอาเอาความเฉียงอีก
ตรงแล้วตรง แล้วตรง
เฉียงอีกเฉียงอีก เออ
มันสะบัดไป
มันเป็นรอย
ขี้โกง
ปะว่า